10 เหตุผล ที่จะเลือกพรรคประชาชน และไม่เลือกพรรคเพื่อไทย ไอส้ม มองส้มผ่าน AI ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้เหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน เหตุผลทั้ง 10 ที่จะเลือกพรรคประชาชน และไม่เลือกพรรคเพื่อไทย เราตามไปฟังกันครับ การเลือกตั้งครั้งหน้าในปี 2570 เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของการเมืองไทย ซึ่งประชาชนจะต้องตัดสินใจว่าจะมอบความไว้วางใจให้กับพรรคใดในการนำพาประเทศไปข้างหน้า พรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเป็นสองพรรคที่ได้รับความสนใจอย่างมาก แต่ทำไมหลายคนจึงเลือกพรรคประชาชนแทนพรรคเพื่อไทย บทความนี้จะชี้ให้เห็นถึง 10 เหตุผล ที่ทำให้พรรคประชาชนเป็นตัวเลือกที่เหนือกว่า 1. นโยบายที่มุ่งเน้นการปฏิรูปอย่างแท้จริง พรรคประชาชนเน้นการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง ทั้งด้านเศรษฐกิจ การศึกษา และระบบราชการ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ ในขณะที่พรรคเพื่อไทยมักชูโครงการประชานิยมระยะสั้นที่ไม่ยั่งยืน 2. การบริหารที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ พรรคประชาชนให้ความสำคัญกับความโปร่งใส และความสามารถในการตรวจสอบของรัฐบาล มีแนวทางป้องกันการทุจริตที่ชัดเจน ในขณะที่พรรคเพื่อไทย มีประวัติเรื่องปัญหาคอร์รัปชันจากอดีตที่ยังคงเป็นข้อกังขาในสายตาประชาชน 3. แนวคิดประชาธิปไตยที่แท้จริง พรรคประชาชนส่งเสริมประชาธิปไตย ที่ให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในขณะที่พรรคเพื่อไทย มีภาพลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับการเมือง แบบอุปถัมภ์และการรวมศูนย์อำนาจ 4. การพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน พรรคประชาชนมีนโยบายเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นการส่งเสริมธุรกิจ SME เทคโนโลยี และนวัตกรรม ซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของประเทศในระยะยาว ขณะที่พรรคเพื่อไทยมักให้ความสำคัญกับโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ต้องใช้งบประมาณสูง และเสี่ยงต่อภาระหนี้ของประเทศ 5. การส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชน พรรคประชาชนผลักดันนโยบายที่สนับสนุนสิทธิเสรีภาพของประชาชน รวมถึงการปฏิรูปกฎหมายที่ล้าหลัง ในขณะที่พรรคเพื่อไทยมีท่าทีที่ไม่แน่ชัดในเรื่องนี้ และเคยมีพฤติกรรมที่ถูกมองว่าเป็นการรวมศูนย์อำนาจ 6. การบริหารงานที่ทันสมัยและเปิดรับเทคโนโลยี พรรคประชาชนมุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารประเทศ เช่น e-government และระบบข้อมูลที่เชื่อมโยงกันเพื่อลดการทุจริต ในขณะที่พรรคเพื่อไทยมักอาศัยแนวทางการบริหารแบบดั้งเดิม ที่ล่าช้า และมีช่องโหว่ในการจัดการงบประมาณ 7. การสนับสนุนภาคเกษตรกรรมที่เน้นความยั่งยืน พรรคประชาชนมีแนวทางช่วยเหลือเกษตรกร ผ่านการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรและตลาดที่เป็นธรรม มากกว่าการใช้โครงการจำนำสินค้าเกษตร ที่เสี่ยงต่อปัญหาหนี้สิน และการทุจริตแบบที่พรรคเพื่อไทยเคยทำมาในอดีต 8. ไม่เป็นเครือข่ายของอำนาจเดิม พรรคประชาชนเป็นพรรคที่เกิดจากกระแสประชาชน ไม่มีเครือข่ายอำนาจเดิม หรือกลุ่มทุนที่ครอบงำการเมือง แตกต่างจากพรรคเพื่อไทยที่มีความเชื่อมโยง กับตระกูลการเมืองเก่า ซึ่งถูกมองว่ายังคงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของพรรค 9. การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น พรรคประชาชนมีนโยบายส่งเสริมการกระจายอำนาจ ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตนเอง แตกต่างจากพรรคเพื่อไทยที่ยังคงมีแนวโน้มใช้อำนาจจากส่วนกลางเป็นหลัก 10. ภาพลักษณ์ที่สะอาดและเป็นที่ยอมรับของประชาชน ผู้นำและสมาชิกของพรรคประชาชนมีภาพลักษณ์ที่สะอาด และได้รับการยอมรับว่าเป็นนักการเมืองที่มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อประชาชน มากกว่าการสืบทอดอำนาจหรือต้องพึ่งพาอิทธิพลจากกลุ่มการเมืองเก่า บทสรุป เมื่อพิจารณาทั้ง 10 เหตุผลนี้ จะเห็นได้ว่าพรรคประชาชน มีแนวทางการบริหารที่มุ่งเน้นการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน มีความโปร่งใส และส่งเสริมประชาธิปไตยที่แท้จริง ขณะที่พรรคเพื่อไทยยังคงมีข้อกังขา เกี่ยวกับแนวทางการบริหารและโครงสร้างอำนาจภายในพรรค ทำให้หลายคนเลือกที่จะสนับสนุนพรรคประชาชนมากกว่า ในการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วคุณล่ะครับ มีเหตุผล ที่จะเลือกพรรคอะไร และไม่เลือกพรรคอะไร ส่งเสียงกันมาให้ฟังบ้างสิครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก ไอส้ม มองส้มผ่าน AI โดย a Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ